ครับ สวัสดีครับ
เยอะไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ วันนี้มา
เหลือไม่กี่ต้นแล้ว
ทุ่งนาพอเพียง มาดูสวนหย่อมกัน จากเจ้าของร้าน โอ้ปลูกไว้เยอะแยะเลย
อืมอันนี้สตรอเบอรี่ เพิ่งจะเอาเอาไหลมันลงเมื่อวานนี้
มีสตรอเบอรี่
เอาไหลลงแล้วก็ต้องพักไว้อาทิตย์หนึ่งถึงจะออกแดดส่วนออกแดดอะไรอยู่นู่นแล้ว ก็เดี๋ยวจะกางสแลนให้มัน
มีสตรอเบอรี่
อืม อันนี้สมุนไพร
แล้วเนี่ย สมุนไพร
อันนี้พลังใบ ต้นประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ แปดสิบเซนเนาะ
มีสมุนไพรด้วย
อืม อืม
เนี่ย
ใช่
อันนี้เอาไปใส่กระถางไอ้นี่แล้วมันก็จะเลื้อยๆออกมาใช่ปะ
ใช่ใช่มันก็จะเลื้อยออก
ข้างๆมีพริก
อืม
ไหนต้นไหนที่คุณจะเอา
อืม
ว่าหนูจะถอนต้นดอกเข็มออกอยู่นะพี่ไก่จะเอาป่ะ
สมุนไพร นี่เจ้าของสวน
ดีค่ะ อันนี้นี่ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายเลย
อืม ตอนนี้เพาะจากเมล็ดเนี่ยแหละแต่ว่าเพิ่งจะย้ายลง เราจะเพาะใส่ถาดเพาะนี่แหละเพาะใส่ถาด พอได้อายุครบหนึ่งเดือน ประมาณนี้แล้วก็จะแยกใส่กระถาง เพื่อให้เขาโตอันนี้เพิ่งเริ่มเพาะเล็กๆ
ฟังนั่นละพี่ไก่ส่วนส่วนนั้น
ตรงนู้นอ๋ออันนี้เป็นสวนมหัศจรรย์
อืม
สวนมหัศจรรย์เดี๋ยวจะให้ชิมลูกมหัศจรรย์นะ เออ
สวนมหัศจรรย์
สวนมหัศจรรย์นี่รถแมสซี่ สวนมหัศจรรย์นี่ เราดูดูลูกมันก่อนนะไม่รู้ว่า จะเหลือนกหรือเปล่า
ครับ
ปกติจะเก็บตอนเช้าตอนเช้ามันก็จะมี จะจะต้องเก็บก่อนนก
วันนี้เจ้าของสวนพามาชมนะครับสวนมหัศจรรย์
เดี๋ยวดูก่อนนะแต่จริงๆในตู้เย็นเก็บไว้ในตู้เย็นมีเยอะอยู่อันนี้มันเนี่ยเนี่ยลูกมันกำลังจะโตละ ลูกถ้ามันแก่เต็มที่มันจะเป็นสีแดง
หวานไหมหรือเปรี้ยว
หวาน
หวานหวาน
พอกินเข้าไปแล้วกินมะนาวจะไม่เปรี้ยวเลย กินมะนาวก็จะไม่เปรี้ยวเลย
อ่า แดดร้อน
น่าจะไม่เหลือแล้วเดี๋ยวให้ลองในตู้เย็นมีอยู่
อ่าแค่นี้นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะมาในร่มก่อน
เออมันแดด เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ข้างนอกแดดร้อนมาก วันนี้ลูกค้ามาชมเยอะนะ
อันนี้ต้นต้นต้นไล่ยุงอ่ะ ต้นไล่ยุง
อะไรต้นมะนาวเหรอ
ไหน ต้นมหัศจรรย์
ในส่วนนี้ก็จะมีพริก
โอ้ยมะม่วงจะหักแล้วอ่ะ นะ โอ้เราเอาเอามันออกมาเถอะ
เดี๋ยวจะชำแหละวันนี้แหละ แต่เมื่อเช้าเก็บลูกไปหมดแล้วไม่ทันนกแน่เลย
ขึ้นช่าย
นกเอาน่าจะเอาสอยไปกิน
หอม ชีฝรั่ง ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ ที่เพาะพันธุ์อยู่
หอมไงได้ยุง ต้นละสิบห้าบาท
ในส่วนฝั่งนู้นสตรอเบอรี่ก็จะเอาออก
จริงได้ได้ยุงได้จริงนะ
ออกตากแดดแล้วนะครับ
เอาไปสักสามต้นก็ได้
ในส่วนตรงนั้น
รูปแล้วแบบยุงไม่ค่อยนี่นะยุงไม่ค่อย ไอ้เท่าไหร่ ยุงไม่ชอบ
ด้านข้างก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา
ต้นสวย
นะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืม มาเติมพลังกาแฟ พอเพียงนะครับ
อันนี้บีทรูทกำลังออกหัวกำลังติดหัวแล้ว
ในส่วนข้างๆ
บีทรูทไอ้น้ำสีแดงๆ
ตอนนี้ก็จะ เป็นเจ้าของสวน วันนี้ลูกค้ามาเยอะนะครับ เกือบยี่สิบคน
นี่ก็ดูดูไม่ทั่วถึง ก็ต้องให้ลูกค้าเดินช็อปเอาเองอยากได้อะไรก็ช็อปเอาแล้วก็ เอาไปใส่ถุง ถุงหิ้วเนาะแล้วก็คิดตังค์
ครับ
บางทีอยากได้อะไรเขาก็มาช็อปเอาเอง
ครับ
บางที แม่ค้าก็ขายของอยู่ในร้านกาแฟ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ